ตอนนี้เราก็
เป็นไทย
มาทานอาหารเช้า
ของเราเนาะสิเนาะ
ที่เทอร์มินอล2นี่นะฮะก่อนที่เราจะนั่งรถไฟฟ้าไป เข้าเมืองนะครับ เพื่อจะไปนั่งรถไฟ ความเร็วสูงที่
อันนี้
ในเมืองนะที่สถานี รถไฟฟ้ารถความเร็วสูง ซึ่งจะไปเมืองซูโจวนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ2ชั่วโมง30 นาทีนะฮะ ถึงเมืองซูโจว แล้วเราจะพักซูโจว1คืนนะครับแล้วเราถึงกลับมานอนที่นครเซี่ยงไฮ้นะครับ นี่ครับวันนี้เราทาน โจ๊ก มีโจ๊ก
อันนี้เป็นอาหารเช้า
อาหารเช้านะครับโจ๊ก
ค่ะ
ไข่ต้ม แล้วก็
เรียกโลก
ซาลาเปา อันนี้ก็โจ๊ก
ตุ้ยตุ้ย
น้
ใช่ใช่ใช่ตุ้ยตุ้ยมานี่
ำเต้าหู้ ปลาต้มโก
แสดงว่าเขาฟังผิดแต่ซีกินได้แหละ
ปลาต้มโกตัวใหญ่ตัวยาว อ่ะสั่งโจ๊กกันหมดเลย ใช่ไหม
ใช่โจ๊กหมดเลย
ปกติโจ๊กใช่ไหม
ใช่
อ๋อ วันนี้เราก็มาเที่ยวกับ นี่ครับ เพื่อนๆกันมาก็มี มูมูมิมิแบบเป้เที่ยวแล้วก็
ถูกไหม
นักศึกษาที่อยู่นี่นครเซี่ยงไฮ้ เขาจะเป็นคนนำพาเราไปเที่ยว ไม่ใช่ไกด์นะอันนี้นักศึกษาที่เขาอยู่เมืองไทยแต่เขา มาเรียนที่นี่ครับ ก็รู้จักกันก็เลยมารับเราแล้วก็
กินเลย
พามากินอาหารเช้า
ได้
แล้วก็จะไปซูโจว
เปลี่ยนกันเอาไข่ไป ทำไมน้ำหน้ามันนะ
เอ๊ะซาลาเปาคนจีนเขาเรียกอะไรนะเป่า เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แหละ ถ้าบะหมี่ก็รู้นะเป่าเมี่ยง <laughs> เขาเรียกอะไร โอเคขออนุญาตทาน โจ๊กกันนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เกี๊ยว น้ำเต้าหู้